แน่แยิแน่ๆยิน่ๆกินเผายิ่งแ่แน่ยิ่งแน่แน่หนประทานเเียนียนมีละมีระยามาจัดใดกระจัดเอาจักเอาอภิญืันดบลอุน้มืห่ดำมากี่ับอ๋อยังมห่ิกินเลยกิเดียนนมีพาิบหางิปลามื่อไห่สิ เอาสบายดีพ่อแม่โอ้ลืมอะไโอ้ยเขา <อ S 1> เป็นรนะวาดแล้วเนาะอ้าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินหนึ่งปากกดนน้ำกันหนึ่งเศษผักบงพ่อแม่พี่น้องมีแจ่วมะเขือมักซล์ลี่มักไม้พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันมากๆมา,มาขเข้ามาคือจยากตอนเยอะหนึ่งกินสวัสดีพี่น้องมากินข้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมากินข้าน้ำกันจ้ามี หนึ่งปรากฏได้เหมือนนี่แนะ่มีสเปซโซ่ huh. หนึ่ง<ไ>ป,ปรกากฏตัวยังไงเพระาะว่าอันมาตะดงหมอละ่ะอันจับนี่แจ๊วไปลงหมอมาพ่อแม่พี่น้องต้องตื่นเซ็กไปเซ็กตาตาไม่ดีตาก็อโอเคเท้าแก้ม,มอะไรเป็นเบาหวานต้องเช็บอันนั้นอันนี้เออเป็นเบาหวานเขต้องตรวจตาเไม่ยังเช็บหนึ่งนัดอีกสามเดือนนี่ ตามเดียนไปโอเคเบนสำซัเนมันก็เขากคะตบนได้นัดไปอีกเนาะพี่น้องแมาแจวักเดนหนึ่งป่าพักหนึ่งพักบ่งไปเก็บมาสดยอดพ่อแม่พี่น้องในสวนจะครองเองสดๆดร้อนร้อนอ้าวลงมือลงมือนาอพี่น้องเนาะแปดเนาะเดือนแปดวันที่เจ็ดเหมือนนี้เนาะแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องงูมลงเองดอกอืมั้งแต่จะลืมลงกัน ต้องบอกดวงหนาบ่วรึมเป็นหนึ่งบัวรึมนะโอ้ปั่นใหญ่พี่น้องอืมกินข้าวแซ่บได้เพ่อแม่พี่น้องเซาเจ็บหัวมือและจับมือแจวข่ยเซาเจ็บหัวมือละจับมือดูแจวกับหมักเด่นข่ยจีบผิดถึนจะหลวกพักมชุดหน่อแล้วฮะนีน้ำซุปมันอยู่ไหนหมดซุปเออใช่ใช่อืม หมึกกะลยเอ้กินเบอธรรมดาเยอะหมักเด่นจับหมูขั้นเดจะกระติใจหนึ่งทับบกหนึ่งทับหัวมุก เมดแนวสีอยาก่าแมเป็นร้อเนี่ยนี่ยคือยากนึงปรากฏว่าคืออยากเป็นพราบบกนีนคืออยากไปข้าวอยู่บบบไหนใส่ปลาหลังหนึ่งใส้พระาบกนะพระบบกนี่นาบโบกี ปาจะไปตึกเบ็ดนาะปาและน้องจนะคลองเอง่ะมันลำบานป้าีูปมีน้องอยังใส่เบ็ดปลาเนี่ยหน้าอื่นมามีอ่ะน่าอื่นมามีมามีน้องหน้าขอยมีน้องยาย3ามสีหาน้องหนำบุบกจะเกิือจะมีคั <c oughs> ่ึ้งเด็นขึ้คน น้องแก่งเนี่ยคางเยอน้องแก่งบนแบบแบบแบดาปตนเลยงานแดงเดินที่เดินหาคนหอเนี่ยเย็นจนเขาปลาน้ำแข็งเขากระดูกคนใดน่านันน่ะมันเดือดแต่ก็น้ำน้ำขี้หินขี้ดินน้ำหินมันเย็นนะมันหับัลไซ์จะเถือมัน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 เจาะได้มันมันขุ่นมันขาวเลยค่ะนาะ น้ำข้นแล้กกอบดีเท่ไาไหร่เนาะวิลาศเจ้าป้าปานแล้วที่มันเป็นน้องคนทุขออกขอ์ทุกข์อ่อยหยกให้พนะ่อบ้านเนี่ยกินน้ำกันพอเราจะเบื่อพี่กับไม่เคียงบอกอย่าหันมึงกิน,นอยู่มึหายนหนอยู่หากกินเนี่ย อันยาวแต่ได้อ่ะีน้ำตาลย่ามผ่าแล้วมาผ่าัน้าลผ่ากิมช้ามวกหวานเจ็หัวน้องเฮ็นหาดูเ่ยมงสุ่มหมมงสุ่มชีด้ยงบัตมงสุ่มแต่ผ่าปลาน้องน่ะเอาบว่าไรเธอดรออันประดุกอะเอาบัออะอือครับผมเป็นดินเป็นเดนเป็นดินอยู่ในเฮ็นเนี่ยน้อไม่ใช่จุกอะไรย่า่ ยัไม่ปักเพราะว่าคุณทบานข่คอยทำปลุกปักตายไม่คนหนึ่งหน่ะด้ืยยากอย่างสารไส่เป็นอัดหูมันเงีมันขึ้นมาบ้อนมันก็เข้าวัดหระชานไั้ขึ้นมามันก็ตายอะมันอยู่ในดีเป็นธรรมเป็นยังเรื่องมองกลัวเมี่ยนกระไรหินนั่นมันเป็นหินนั้น คนทางนะก็จะดื้อคนทางนะก็จะทาบดำเดดงหันโตหันนะนม่ใช่หมิะเาเอาไปทิ้งบ้างจะคนอยากไรไม่นไหนปลาไม่นะเอาบ่ได้เด็กนอยก็ที่โดยด้กันเขาของใครน้ำต่าง Các trẻ mình xem nó có cuốn ra sao đâu này cứ hoạt phôi mềm, bì nọng Nào kinh khẩu, nửa phôi hôm, nửa phôi bộ Cưng hoạt ai hoạt nọng nó Cưng này cưng đến là ai nọ luôn บวกขึ้นเปิี่ได้นีจากกันน้อยเนะาะก็บวคิดเถอเฮยอยไม่ให้ก้นบวกไปใส่นี่น้ำลูลกเปลี่ยนแปลงกันเลย้ยันขอยบอกเลยหมักไปใส่ดือว่าก็อนเอ้าคือกันใส่ซ่าครงบอยซี่มมาหอดพี่แล้วขอยบอมักไปใส่ เจ้จะหาจะกินนึ่งนะไปพูดไปป้าไปดูไปป่าตรงนั้นอาจไปเมื่อเข้าไปบ้านนั้นม้านอีกสุดมุงขอต่ำหืวออกตัวในบ้านกันกลางไป พที่หูมกคนจะไปตําหูตําตัตาํตาตามัตามละลายชุดตั่งชุดตัชุดตัง่งนตัาหูคนนะตํา,ตาห,านะาหูกับ้ริดั่าซิมาหรอกคิดไปปีน่ะชุดนเหย,ยตัแต่หูชุดต่าชุดต่อชุดต่อยหูตําชินตําแพ้ตัมหนังนี่อันนี้หูบ่าท่านได้รอเด็กไปตรวนึ่งตรงไหนมันไปทำงานหรอก็ไปทำงาน ทำงานไปเลยดิเอาในเป็นเด็กน้อยเนาะข้าวจเป็นคือเขาเหนือหมูส่วนไปทำงานไปน้ำหมูไปไปลั่มไปเลยเนี้ยมันก็หาหาจีนจุกอน่ะไปหาจีนมันไปทางไปแบบนี้ยังงแบบหาจีนหมูข้ามากเลยสุดมากเลยสิหนึ่ตัว ป้าบังจับมุก้เลยสิวันก่อนบรเคยไปเรืุ่กหาอยู่หา,หากินน้องอายุบน้อกมากก็อด็ว่าไม่ใหญ่ดอกสิบสองสิบสามปีมามาไปทำงานไปหาเออไปหากินทือผ่าทื้อเสียมหนะันเล ู้ใหญ่เขาก็มีดิไปทงนบนไม่เจอเขาจะไปหุอนยมาเบตัวผู้หุนงกินน้ปลาตาบุกบปลาบุกมนตาดีตาใส แรกกินได้สับปะรดดีตาเลยกระบ้งพระคมดีใส่ตาเด่นล่มันขึ้นอย่างก็นเดี๋ลงเินไปก่อน แปบบ้บม่อนียนเดียเนาะที่เเฮ็ดผัดเพ็ดกินเนาะปะกฏหน,นึ่งอเป็นกระเทียม ช่เปล่าเขาะมันหอนเนาะหนึ่นงปาร้บ้างหม่หมต้องการลมเพลือก่อนต้องการนแค่แควพอดนีนี่รู้แล้วอ,อ,อกาดจะนหน่อย แค่นั้นน้อยเดียวภากากันมาหากินแค่นั้นในแต่หกชั่วโมงพี่น้องเอ,ดอ,ดอ,ดอด้กะไมาฮ็ดกินอยู่ือนเชยพลตกจะไปใส่หนังในบ่มีได้ดสามสิบหชั่วโม,มงก็บนี่ขอบอ้า แนวเพชรน้อยโอ้ยน้ำแกงขึ้นปหาสักซุ่มเลยทุกคนน้อยเดี๋ยวกับไปหมวนเลยข้าวยังน้อยเนี่ยเออข้าเอิม่มนะใส่หนักใส่หนักใส่ <c oughs> เอาไม่ได้ไปเดินใช่หรอกนค่มาคุ้นตกหนอยอยู่หน้าเน่ะอยู่เพื่อนน่ะคุ้นแต่ใจป่ามีเวลาเดินทุ่งกันเหรเดินทุ่งจะไปหารจะไหนหาแม่เนี่ป่าไปเอาในี่ยตีจากของกับคนบวชดูตรเมืองนั่นดีในตอดจากของกับคนกินบวชคนกูมืองขี่ขันตะแเป้ามะนาวเลยบ้านเราแซ่บแน่นอนปีงวดไข่เต็มทอง แกลบลุกปลาโคลนอกกากครั้งจะคู่ใจหอนไปขายเลยเจทุ่งขายตลาดหน่อยหน้าแาบป่าจใยนะปลาดุตกัญญาแห็งๆน่าก็ไปขายมาแต่หาซื้อผมาเท่าไรเขาดื่มนะตอนนั้น mm hmm. ก็เพรูปปลาคอไปขายปลาเค้งลปกระเดระเดขายปลาข้าวเนื้อเนี่อย่างไผ่อินกับไผ่ในการเฮื่อนเ้อาห่วงน้ำกินชีนมันขาวเลยสวยตัวเด็ไปเนาะกินมักซะดีก่อนพี่หน้อ งามพี่น้อยมันจะลอยมันจะดีกว่งาบ่มีวันบบีงามบ่มีวันตีอีนันยกติดกัดจัดอยู่นพี่นทุบานเราคนปลูกขึ้นมาเลีขึ้นบุถีคือเราปลูกหน่อยกช่ที่กัดจัดได้พี่น้อ,นนอ,อ,นอยงางามอ่อน,น,นอุ่มหนานเนีย้ยเสบเลีจะลอยอย่างนี้นะ เนี้ยนมออนอื่ไม่เข้านี่ออกกดออืมอืมดลยนาจะดีกีดายหนาบาวานเนี่ยกินข้าแซ่บผมไม่เป็นเรื่ไม่เห็นด้วยนกิข้าแซ่บแนอนรับดี ที่ต้มตุ๋ตุงหัวเชมอนขึ้นอือหืคอยกินแน่หน้ากากถ้าเราเป็นโตเนี่ยเอาหัวมอไปเอาตะโตมันไปมันใจก็ได้ถ้ายูคกินหน่อยหน่อยอืมครับ ยังทำงานอีกมือหนึ่งพี่น่องเป็นงานจีมือหนึ่งผิดนี่นะชี้ได้เงินอีกยังไงหกชั่วโมงช่องวันสามสามอ่ะไม่ช่องอ่ะสมันจังจันทร์ก็ได้แปดทีเดียวมันคันกับหกมันพุทธกับหก มือกะปก็เห็างานชวันพกสองมูเนะ <c oughs> าะเวลาตาเสียมาีกม่กินน,น,นั่นคดีเอาไไตัวดเอามาแช่ลงนนหญ่ๆก็ักใหญ่ให้ส <c oughs> โอ้ยต,อตัวเดพ่อแมเป็น้องเป็นตาเจ้าอ่อนบกพี่น้องเบิง้องกับเบิที่บุที่พ่อม่เป็น้องมาๆมมากินนั่กันพ่อแม่เป็นน้อง,มมองที่จับ <ừ> อืออืมอ <ừ m. S 2> กิข้าอิ่มกินมักสลีต่อเด้ยกินมังไหม่ใช่ก <ừ m. S 3> ินอิ่มพอเคร่นึ่งนะแต่ากินมังไหมใช่ตาจุนที่สามเหรอยังหลุดที่ฉี ตาผมจะค่อยเห็นหุ่งเลยเพราะมันเลือมนกเตือ,อยาดตากออกมาขึ้นเกาเป็นตาลามาให้หนึ่งเพราะมันเลืออ่อมกินมะกินเตะแกินมะลิกินมะลอ Nó nổi, nói em ngờ Nó nói cái đấy còn nó lại mình em bắt lôi Tụi Nó tới đi Này cái ngà mình xong thật, Khoi bó đẻ anh em ăn đi ăn anh đi hoàn Năm nó Mmm, mana วัปรันก่อนนะไปบายป่า มากระเด็นไปเขาวชวนใจต้องขยันจะลอยผมแดกสิบสองโมงหนึ่งโมงกินยังกคคิดถึง่อถึงแม่แลวก็แม่พี่น้องคับเปิอนจากไปละเพื่อน,นยนังเป็นหน่วยใหญ่เนาะตุมเงินนะอเียนเจ็บป่า กินยังก็คิดเึงพ่อถึงแม่จะพักจะคิดคกันกันแค่ไหนก็ได้คิดตลอดนะฮะนะมาอยู่เมืองไทยคิดฮอดตลอดกินยังก็จะให้พ่อแม่ได้กินนำ้ำมันนะมันถุเด็ดแล้วเข้านเห่เขาทุกเด้ด ตุเล่เลยพี่น้องหมดตัวใหญ่มากเลยว่าเไดยห้าให้พ่อแม่กินค่ะเป็นกระปจาจมาไปละน่อยบอจักนังนี่หาบปรห้าเป็นเน่ยจนทีซิเบบ่อยสวอิดบ่อย ตายามันไพพี่ใ้นอนบึงเนาะอิ่มนะพี่น้องมีเบิ้์ช้องผักกินแต่แกงโตอย่บนเะพอกินยังคิดถึงง่ายงน้องคอแม่พป่น้องเ้ยแดวแล้วอันนี้นะ่อไแบกิึก็อนอิ่ม กินหลายสมควรมันตึกไปกินหลายมื่อจะเอาไ้กินขาวหลายเลยน้อยเดี๋ยวนอนเที่ยงนะกินขาวสองสามคำบอกพ่อครับว่าได้หน่อยชั่วโมงเขาได้กินหลายเนาะเอาได้กินหน่อยจ้ากินหลายเยอะใช่หนังก่อนพ่อมาได้น้อยชั่วโมงก็ได้กินขาวน้อยเดียวเราจะมากินเฮือน นอยนูพี่น้ององีกอยู่เมืองไทยเอาอากะโอ้พิเศษพิเศษดีเปอยู่เมืองไทยใส่พิเศดียังไงหย่านตะล้านมาได้กินไปสมัครงานไปนงานกับ่านิตะล้านมาได้งานพาไปฝากนักพนันฝากนักพน่คนเอาเป็นหวกเป็นใหญ่กันมีอาวมีอาเนี่ยอยู่เมืองไทยเด้อพี่น้องเดอ้ออันนี้นะพอๆน,นั่น คนเทมเออวนนี่แหละมีอามีอามีลายอาอยู่อาอโอเคนอไอ้นอโอเค,อเคจบค si ไไลิป้ะไปลายมันยาวมันเนี้มันจะไม่มเป็นอะไรต่อได้ครับมันไดยแล้วเป็นซีบ๊อนอยาวนานเอาโอเคนอพ่อแม่พี่น้องนอพีไ่ได้ไหนไหนแรงคำพูด <c oughs> <c oughs> อ,อยู่ดีมีแห้งพี่น้องอยู่ดื้นติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเพียกำลังใจใหนเด้อให้ยโศกหายมาห้ลำหายด้วยอยู่ดีมีแห้งหายโศกห้ใเศ้เด้อพี่น้องเด้อไปใช้มาใช้กันไปด